ถ้าพูดดีเหมือนมีมนต์ขลังพลังจิต จะลิขิตชีวิตสว่างไสว ถ้าพูดดีมีคนรักมีคนชมสุขสมใจ ถ้าพูดดีไม่มีภัยไม่มีทุกข์สุขนิรันดร์ นิติธร ทัพเลื่อน วิทยากรด้านความปลอดภัย วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำเวิร์กช็อปที่หนึ่งนะครับ เรื่องของการฝึกเส้นเสียง การฝึกลม การเปิดคอ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเบื้องต้นของการเป็นวิทยากรนะครับ ในการฝึกไม่ยากครับ เราใช้เพลงในการฝึก เพลงที่จะใช้คือเพลงช้างนะครับ ไม่ใช่เพลงช้างเวอร์ชั่นเดิมๆนะครับ ไม่ใช่ช้างช้างช้างไม่ใช่ เป็นเพลงช้างเวอร์ชั่นจีน หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ เดี๋ยวจะลองร้องให้ดู ร้องให้ฟังนะครับ อ่า พร้อมแล้วเนาะ น้องเคยเห็นสังเปา สังตัวใหญ่ไม่เบา น้องเคยเห็นสังเปา สังตัวใหญ่ไม่เบา ไอ้ที่อยู่ใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา มีหูมีตาหังเยา หาน้องเคยเห็นสังเปา สังตัวใหญ่ไม่เบา น้องเคยเห็นสังเปา สังตัวใหญ่ไม่เบา ไอ้ที่อยู่ใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา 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 อา อา ปิ้ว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  ก็ง่ายๆนะครับ เพลงนี้ก็ฝึกบ่อยๆ ลูกคอจะมานะครับ ฝึกบ่อยๆ คอก็จะเปิด เมื่อคอเปิดนะครับ เราก็จะ ให้ลมที่อยู่ในท้องเราช่องท้องแล้วก็ ปอดออกมาได้เต็มที่นะครับ เสียงก็จะก้องดังกังวานนั่นเอง ยังไงอย่าลืมทำเวิร์กช็อปที่หนึ่งกันนะครับ สวัสดีครับ